สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่บ้านหลักสูตรความสำเร็จอาจารย์เปิ้ลที่คุณคลิกไลค์ติดตามกด see first เพื่อมองเห็นโพสต์ก่อนนะคะ เป็นไลฟ์ประจำวันค่ะมาประมาณโมงครึ่งบวกลบของทุกวันนะคะ วันนี้อาจารย์เปิ้ลก็มากับเวลาเช้านะคะ สบายๆนะคะ6:30ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ อาจารย์เปิ้ลก็จะออกไปแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่นะคะของสถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชนนะคะ ที่จัดขึ้นที่หอประชุมใหญ่พุทธมณฑลศาลายานครปฐมนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะพี่สุธีตื่นแล้วเหรอ สวัสดีค่ะอรุณสวัสดิ์ค่ะนะภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ยไลฟ์นี้จะเป็นไลฟ์สั้นๆนะเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลจะต้องแบบว่าเข้าไปในงานเดี๋ยวรถจะติดนะคะใครเข้ามาแล้วก็ทักทายอาจารย์เปิ้ลได้วันนี้อาจารย์เปิ้ลมีคอนเทนต์ดีๆเอามาแบ่งปันนะคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ยนะคะใครภาพชัดเสียงชัดก็ขึ้นมาแจ้งอาจารย์เปิ้ลให้ทราบได้นะคะ ว่าภาพชัดเสียงชัดไหมนะคะ แล้วก็ขอบคุณการแชร์ขอบคุณการแบ่งปันนะคะ ไหนอาจารย์เปิ้ล test เสียงสิ โอเค ได้ยินอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วเขียนนะคะ ขอบคุณเงิน 12 ล้านบาทในบัญชีของฉันในขณะนี้ ขอบคุณเงิน 10 ล้านบาทในบัญชีของฉันในขณะนี้ ขอบคุณชีวิตที่ดีของฉันในขณะนี้ ฉันรู้สึกขอบคุณสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงของฉันในขณะนี้นะคะ ความรู้สึกขอบคุณจะทำให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการค่ะทำในสิ่งที่ไม่เคยทำแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณไม่เคยได้นะคะ วันนี้อาจารย์เปิ้ลก็มากับบรรยากาศสดชื่นแจ่มใสแล้วก็มีพลังนะคะ แล้วก็มีอะไรดีๆมาแบ่งปันกันในเรื่องของพลังจิตใต้สำนึกนะคะวันนี้อาจารย์มนต์อาจารย์ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่สุธีสวยเหมือนคนชมเลยนะคะพอดีว่าจะต้องไปเจอเพื่อนๆนะเพื่อนอาจารย์ด้วยกันสมัยก่อนเนาะแล้วก็จะต้องไปแสดงความยินดีกับบัณฑิตด้วยกันเลยสวยนิดนึงนะคะเผื่อเขาจะบันทึกภาพไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ใครที่อยู่เขตนี้อยากเจออาจารย์เปิ้ลมาแถวนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ที่หอประชุมใหญ่ศาลายานะคะนครปฐมนะคะ วันนี้มีพิธีประสาทปริญญาบัตรนะคะกับบัณฑิตใหม่ทั้งปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เพราะว่าไลฟ์นี้จะเป็นไลฟ์สั้นกระชับตรงเร็วแรงนะคะได้ผลจริงนะคะ นั่นก็คือวันนี้โชคดีผ่านทุกเรื่องด้วย 3 เคล็ดลับนี้ค่ะ วันนี้โชคดีผ่านทุกเรื่องด้วย 3 เคล็ดลับนี้นะคะ เคล็ดลับที่ 1 ค่ะ นั่นคือให้ความรู้สึกดีนำทางค่ะ ไม่ว่าคุณกำลังรู้สึกอะไรอยู่นะคะ ความรู้สึกดีจะนำทางชีวิตคุณค่ะ เพราะฉะนั้นความรู้สึกดีเหล่านี้เกิดขึ้นจากตัวเราเนี่ยรู้ว่าคุณค่าของการใช้ชีวิตเนี่ยทุกวินาทีมีความหมาย เวลาแห่งความสุขเป็นเวลาที่สำคัญมาก สมัยก่อนเนาะพี่สุธีอาจารย์เปิ้ลเนี่ยนะคะเป็นคนที่อมทุกข์อมโศกมากเลยค่ะ เพราะว่าอะไรก็ทุกข์ไปหมดอะไรก็ยากไปหมดนะคะอะไรก็ลำบากไปหมดเลย เพราะว่ามัวแต่หมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการ แล้วก็โทษโลกค่ะพ่อแม่ไม่ดีพี่น้องไม่ดีญาติไม่ดีเพื่อนไม่ดีสภาพแวดล้อมไม่ดีเจอคนไม่ดีไอ้พวกเจอคนที่ไม่ดีกับเรา มันเป็นเรื่องอาจารย์เปิ้ลว่า make sense นะเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะที่พวกเราทุกคนต้องเจอ เพราะทุกคนก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องรักเราถูกไหมบางคนเขาก็ไม่รักเราก็มีเหมือนกัน เราจะไปบังคับเขาให้เขารักเราไม่ได้ แต่สิ่งสำคัญที่สุด ก็คือเราต้องมีความสุขกับตัวเอง เราต้องมีความรักกับตัวเองให้ได้ว่าเราสามารถที่จะมีความรักความสุขได้ด้วยตัวของเราเองโดยที่ไม่ได้ไปพึ่งพาคนอื่น หรือว่าคาดหวังกับคนอื่นมากเกินไป บางทีเราคาดหวังกับคนอื่นมากเกินไปคนอื่นเขาทำเราผิดหวังนะ ไม่ได้ค่ะ เราต้องคาดหวังกับตัวเองนี่แหละสำคัญที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่1ค่ะ ให้ความรู้สึกดีนำทางถึงแม้มันจะฟังดูบ้าไปนิดนึงตรงที่ว่า เอ๊ะ ฉันก็มีความกังวลใจเรื่องความรัก มีความกังวลใจเรื่องการเงิน มีความกังวลใจเรื่องงาน และมีความกังวลใจเรื่องสุขภาพ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือฉันสามารถที่จะ มีชีวิตในปัจจุบันที่มีคุณภาพได้หรือไม่ อาจารย์เปิ้ลว่าตรงเนี้ยมันตอบโจทย์เรา มันตอบโจทย์การใช้ชีวิตของเราว่าเราต้องมีชีวิตที่มีคุณภาพนะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีชีวิตที่มีคุณภาพ เช่นเราใช้เวลาปัจจุบันของเราอะหมดไปกับความรู้สึกด้านไม่ดี แล้วเราก็จะบอกว่าทำไมชีวิตเราไม่ดีขึ้น อ๋อ ชีวิตเราไม่มีวันที่จะดีขึ้นจากความรู้สึกด้านไม่ดีค่ะ แต่ชีวิตเราจะดีขึ้นได้จากความรู้สึกด้านดีของเราเท่านั้น เพราะฉะนั้นตอนนี้อยากให้เราทุกคนมีความรู้สึกด้านดีๆเกิดขึ้นก่อนนะคะ 1 รู้สึกดีนำทาง 2 ชีวิตเราผ่านสบายนะคะ มาข้ามมาที่2กันนะคะ พี่สุธีลองเขียนนะคะ ชีวิตฉันผ่านสบาย ชีวิตฉันผ่านสบาย ทุกคนเขียนค่ะ ทุกคนเขียน ชีวิตฉันผ่านสบาย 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 นี่ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เรานั้นผ่านสบายมากขึ้นนะคะผ่านสบายทุกเรื่อง ผ่านสบายทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เราสามารถบันดาลชีวิตของเราได้ ให้เป็นชีวิตที่ผ่านสบายทุกสิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นชีวิตที่ผ่านสบายทุกสิ่งก็ต้องเกิดจากตัวเราเนี่ยนะ สามารถที่จะควบคุมเรื่องของอารมณ์เราได้นะคะ เราสามารถมีชีวิตที่ดีได้ด้วยความรู้สึกดีๆที่เราสร้างให้กับตัวเองก่อนนะคะ คนบางคนบอกว่าฉันจะต้องเจอสิ่งที่สมหวังก่อน ฉันถึงจะสามารถสำเร็จในการที่จะโปรแกรมจิตใต้สำนึกแต่จริงอาจารย์มันขอเถียงว่าไม่จริงค่ะ จุดเริ่มต้นของการที่เราจะมีอะไร มันก็มาจากการที่เราไม่มีอะไรนี่แหละ พอเราเริ่มมีอะไรขึ้นมา มันก็คือดีอะค่ะนะคะ มันก็คือเป็นเรื่องของความดีแล้วก็มีความสุขเนาะที่เราได้ให้อะไรกับตัวเองจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้อุปสรรคปัญหาเหล่านี้นะคะ มาเป็นผลนะคะที่ทำให้เราเนี่ยนะคะต้องจิตตกนะคะ ต้องทำให้เรารู้สึกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าให้เรารู้สึกว่าประคองใจตัวเองให้รู้สึกดี แล้วให้พูดคำนี้ค่ะว่าชีวิตฉันผ่านสบาย ผ่านสบายทุกเรื่อง ทางโล่งโปร่งสบาย อาจารย์มันก็ใช้คำนี้ตลอดนะ ถึงแม้ว่าบางทีสิ่งที่อยู่ต่อหน้าตามันอาจจะแบบไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องรู้สึกได้ว่าผ่านสบายก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกที่ผ่านสบายอ่ะมันก็จะเกิดขึ้นจากตัวเราที่เรารู้สึกว่าตัวเราผ่านสบายนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ทำให้มันดีทำให้มันมีค่านะคะ เดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลขออนุญาตปักเลขกาแฟไว้แป๊บหนึ่งนะคะสำหรับคนบางคนที่อยากจะเลี้ยงกาแฟอาจารย์เปิ้ลวันนี้นะคะ อาจารย์เปิ้ลขอบคุณกาแฟมากเลยนะคะ วันนี้ก็กาแฟคนละแก้วนะคะ ตามนี้นะคนละเท่าไหร่ก็ว่ามา นะคะขอบคุณกาแฟค่ะ ขอบคุณความรักที่ให้กันนะ ขอบคุณค่ะยอดเยี่ยมมากค่ะ ชีวิตฉันผ่านสบาย พอเวลาเราพูดอย่างเงี้ยอาจารย์เปิ้ลไม่อยากให้คุณแค่คิด ไม่อยากให้คุณแค่ท่องแต่อยากให้ว่าให้คำนี้มันติดปากอยู่ในชีวิตของเราอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าถ้าเราติดปากกับคำนี้ทุกอย่างมันจะ work มากค่ะทุกอย่างมันจะโอเคมากเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างผ่านสบายทุกอย่างผ่านสบายทุกอย่างผ่านสบายนะคะทำให้ทุกอย่างของเราเนี่ยผ่านสบายด้วยตัวของเราเองนะโดยการตั้งสารตั้งต้นลักษณะนี้ ตัวอาจารย์เปิ้ลเนี่ยก็มีแรงปะทะแรงกระทบเนาะจากเรื่องที่เราไม่ถูกใจจากเรื่องที่เราไม่พอใจนะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อาจารย์เปิ้ลไม่ลืมก็คืออาจารย์เปิ้ลไม่ลืมที่จะพูดว่าผ่านสบายและความรู้สึกของอาจารย์เปิ้ลรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เอานะมันต้องผ่านได้มันต้องสบายนะถึงแม้ว่าบางทีหน้าตาจะเคร่งเครียดดูเหมือนจริงจังกับเรื่องนั้นเนี่ยแต่เราเนี่ยส่งสมาธิว่าทุกอย่างจะต้องผ่านสบายแน่นอนแล้วปรากฏว่าเราก็ดึงดูดเรื่องราวที่มันทำให้เรารู้สึกผ่านสบายเนี่ยเข้ามาจริงๆซึ่งตรงนี้มันเป็นอะไรที่แบบมหัศจรรย์มากลองเอาไปใช้ดูนะคะชีวิตฉันผ่านสบายทุกอย่างผ่านสบายเนาะคำที่อาจารย์เปิ้ลพูดเป็นประจำเลยนะที่จะให้พวกเราพูดทุกวันคือ เราทำได้ ทุกอย่างผ่านสบายง่ายทุกเรื่องเราทำได้ทุกอย่างผ่านสบายง่ายทุกเรื่องให้คำพูดพวกนี้มันติดปากติดใจติดสมองติด DNA ของเราแล้วดำเนินชีวิตของเราไปตามสิ่งที่เราคาดหวังนะคะนั่นคือเราทำได้ทุกอย่างผ่านสบายง่ายทุกเรื่องเราทำได้ทุกอย่างผ่านสบายง่ายทุกเรื่องค่ะแล้วก็ไม่ต้องกังวลใจนะคะว่าชีวิตจะไปในทิศทางไหนเพราะว่าเราตัดสินใจไปแล้วว่าให้ชีวิตเราผ่านสบายนะแล้วก็พอเวลาที่เรามีภูมิคุ้มกันพวกนี้เราไม่ต้องสนใจนะว่าจะมีใครเนี่ยมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากเราคือคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะคะว่า คนอื่นเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ให้เกียรติการตัดสินใจของคุณเช่นชอบเอาคิดว่าความคิดคุณไม่ดีความคิดคุณผิดต้องเชื่อเขาสิความคิดถึงจะดีขึ้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่ใครเขาไม่ให้เกียรติการตัดสินใจเราเรารำคาญไหมเราเบื่อไหมเราเบื่อนะเรารำคาญด้วยแบบว่าจะทำอะไรแบบพลังไม่พุ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างผ่านสบายง่ายทุกเรื่องเนี่ยเกิดจากตัวเราค่ะตัวเราที่เชื่อว่าเฮ้ยทุกอย่างผ่านสบายง่ายทุกเรื่องแล้วคนอื่นจะมีความคิดความเห็นยังไงจะต่อต้านคุณยังไงมันไม่เกี่ยวเลยนะคะมันเกี่ยวกับว่าตัวคุณเนี่ยรู้สึกว่าชีวิตเราผ่านสบายทุกเรื่องนะแล้วก็ปล่อยให้เรื่องยากเนี่ยเป็นของคนอื่นไปค่ะแล้วเรื่องง่ายๆเนี่ยเป็นของเรานะอีกคำหนึ่งเหมือนกันที่อาจารย์เบิ้ลชอบพูดนะนั่นก็คือคำว่า ง่ายรวดเร็วแล้วก็ฟรีค่ะง่ายรวดเร็วแล้วก็ฟรีนะคะใครจะเขียนก็ได้นะคำนี้ให้มันติดใจตลอดเวลาอาจารย์รู้สึกว่าของในชีวิตของเราอ่ะมันควรมาแบบง่ายดายอ่ะรวดเร็วแล้วก็ฟรีด้วยนะง่ายดายรวดเร็วแล้วก็ฟรีมันควรจะมาลักษณะนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ชีวิตของเราเนี่ยง่ายดายรวดเร็วแล้วก็ฟรีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกง่ายดายรวดเร็วฟรีเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในใจเราค่ะถ้าตัวเราเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจนะคะเข้าใจชีวิตนะคะว่าเราเนี่ยควรจะเลือกชีวิตแบบนี้นะที่ผ่านมาอาจารย์เปิ้ลคิดว่าชีวิตเนี่ยมันยาก นะคะไม่ง่ายแล้วก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายเสียทรัพยากรเยอะมันก็จะเป็นตามนั้นตลอดเลยมันมีเพื่อนที่อาจารย์ไม่รู้จักนะ นั่งท่องชีวิตมันยากชีวิตมันยาก คือมันถ้าคุณตัดสินใจไปแล้วว่าชีวิตมันยากคุณจะดึงดูดแต่เรื่องยากๆเต็มหมดเลยอาจารย์บอกว่าไม่พูดใหม่สิชีวิตมันง่ายนะคะพูดใหม่สิชีวิตมันง่ายนะคะเพราะฉะนั้นพอเราพูดว่าทุกอย่างที่เราได้มาง่ายดายรวดเร็วแล้วก็ฟรีของต่างๆก็จะมาเต็มหมดนะไหนใครตั้งแต่คบอาจารย์เปิ้ลดึงดูดของฟรีบ้างเมื่อก่อนตอนอาจารย์เปิ้ลเปิดเพจใหม่อาจารย์เปิ้ลพูดถึงเรื่องของฟรีทุกวันเลยนะ พวกเราทุกคนดึงดูดของฟรีนะคะวันนี้ก็ดึงดูดกาแฟสักแก้วหนึ่งมีคนมาเลี้ยงข้าวมีคนซื้อขนมมาฝาก นะคะเริ่มต้นเลยแล้วอย่าลืมนะคะเวลาที่มีคนให้อะไรเราเนี่ยถ้าอยากให้สิ่งนั้นเพิ่มพูนต้องทำยังไงคะ ต้องขอบคุณค่ะเวลาที่เราขอบคุณเนี่ยนะคะบรรยากาศชีวิตก็จะเปลี่ยนไปเพราะว่าคำว่าขอบคุณเนี่ยมันคือการเติมเต็มความอุดมสมบูรณ์พูนสุขของชีวิตมันคือทำให้เราเนี่ยได้อะไรมากกว่าเดิมต้องรู้สึกซาบซึ้งใจรู้สึกขอบคุณคนไหนที่ไม่ค่อยฝึกพูดนะแรกๆอ่ะมันอาจจะฝืนนิดนึงค่ะนะฝืนนิดนึงแบบเนาะเราแบบ ไม่ง่ายนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่พอเราทำบ่อยๆปุ๊บเนี่ยมันเกิดเป็นการตกผลึกมันเกิดเป็นนิสัยค่ะพอมันเกิดเป็นนิสัยปุ๊บทีนี้ทุกเรื่องผ่านสบายง่ายนิดเดียวเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อที่2สำคัญแล้วก็จำเป็นมากเรื่องของการตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกว่าชีวิตเราผ่านสบายชีวิตฉันผ่านสบายชีวิตฉันผ่านสบายนะเพราะฉะนั้นคนรอบตัวอาจารย์เปิ้ลก็จะต้องได้รับ energy นี้ด้วยก็คือโอ้ทุกอย่างรอบตัวเนี่ยผ่านสบายไปหมดเลยนะคะ สุดท้ายข้อที่3ค่ะวันนี้ไปอย่างเร็วเลยนะคะเพราะว่ามาอยากทักทายให้หายคิดถึงเนาะเพราะว่าถ้าอาจารย์เปิ้ลเข้างานแล้วเนี่ยอาจารย์เปิ้ลเกรงว่าจะไม่มีโอกาสได้เปิดกล้อง <laughs> อาจจะมีภาพนิ่งอาจจะมีคลิปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างผ่านสบายง่ายทุกเรื่องเนี่ยนะคะก็เกิดจากตัวเราเนี่ยเข้าใจตัวเองนะคะเข้าใจชีวิตเข้าใจมุมมองนะคะว่าในแต่ละวันที่ผ่านพ้นไปเนี่ยมันจะมีเรื่องที่จำเป็นเกี่ยวกับชีวิตเราแล้วก็มีเรื่องที่ไม่จำเป็นด้วยเราต้องตัดเรื่องที่ไม่จำเป็นทิ้งค่ะ บางทีเนี่ยเราอาจจะ มีเรื่องที่ไม่ถูกใจเนี่ยเยอะเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องปรับใหม่ปรับวิธีการคิดของเราใหม่นะคะให้มีแต่เรื่องที่จำเป็นเท่านั้นเรื่องที่ไม่จำเป็นเนี่ยถ้าเราสะสมเยอะเกินไปอ่ะมันรกสมองค่ะมันโลกรุงรังไปหมดเลยนะคะเราหมดเวลาแล้วค่ะที่จะคิดถึงสิ่งที่เราไม่ต้องการให้น้อยที่สุดแล้วมาโฟกัสถึงสิ่งที่เราต้องการและที่สำคัญที่สุดนะคะ ความสุขของเราคือสิ่งที่เราต้องสร้างนะคะสวัสดีพี่นิสาแก้วการค่ะสวัสดีค่ะนะคะ Good morning นะคะอรุณสวัสดิ์ยามเช้าเช้ารับทรัพย์เช้ารับโชคนะคะเช้านี้มีแต่ความโชคดียินดีปีดานะคะรับความสำเร็จรับทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะใครเข้ามาแล้วอาจารย์เปิ้ลขอบคุณการแชร์ขอบคุณการแบ่งปันค่ะขอบคุณการส่งต่อพลังงานที่ยอดเยี่ยมขอบคุณสิ่งดีๆที่เรามีให้กันทุกวันนะคะแล้วก็ในทุกวันของเรานะคะเป็นวันเริ่มต้นใหม่เอาเป็นว่าเมื่อวานนี้ไม่ว่าเราทำผิดพลาดอะไรหรือทำอะไรมาขอให้เรารู้สึกขอบคุณตัวเองและเริ่มต้นใหม่ทุกวันค่ะใครเข้ามาใหม่เขียนเลยนะคะว่าฉันรู้สึกขอบคุณเงิน10ล้านบาทในบัญชีของฉันในขณะนี้ฉันรู้สึกขอบคุณเงิน100ล้านบาทในบัญชีของฉันในขณะนี้ฉันรู้สึกขอบคุณเงิน 1,000 ล้านบาทในบัญชีของฉันในขณะนี้เราไม่ได้ในสิ่งที่เราแค่อยากแต่เราจะได้ในสิ่งที่เราเป็นและถ้าเรายังไม่เชื่อว่าเราเป็นได้คุณก็จะไม่มีวันมีสิ่งนั้น การสร้างเขาเรียกว่าอะไรนะสร้างบทบาทสมมุตินะว่าเรามีเรียบร้อยแล้วคือการเตรียมความพร้อมเพื่อให้เราได้สิ่งที่คู่ควรแต่ถ้าเราเนี่ยไม่เตรียมความพร้อมอะไรเลยลึกๆแล้วแปลว่าคุณไม่เชื่อคุณจะไม่ดึงดูดเข้ามานั่นเองนะคะแล้วนี้ข้อสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นการจูนค่ะระหว่างความสำเร็จของคุณเนี่ยว่าคุณอยากจะให้มาเร็วหรือมาช้าคนไหนที่หน้าบูดหน้างออารมณ์เสียหงุดหงิดอยู่ตลอดเวลาเป็นคนไม่มีความสุขเป็นคนอมทุกข์อมศพก็จะเป็นคนที่ไม่ดึงดูดอะไรเข้ามาเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความสุขเนี่ยจึงเป็นตัวกระตุ้นเป็นตัวปลุกเร้าทำให้เกิดเหตุการณ์ที่คุณต้องการเกิดขึ้นเร็วขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังหงุดหงิดคุณกำลังอารมณ์เสียอยู่บางครั้งมันเป็นเองเนาะข้างในเนี่ยอาจารย์เปิ้ลเนี่ยเลือกที่จะพูดน้อยที่สุดเลือกที่จะใช้อารมณ์น้อยที่สุดนะคะเพราะว่าอาจารย์เปิ้ลรู้ว่าเวลาที่เรารู้สึกกังวลใจรู้สึกเครียดรู้สึกไม่ดีอะไรก็ตามที่เราพูดออกมามันก็จะไม่ดีทั้งหมดอะนะอาจารย์มันก็จะระงับปากตัวเองว่าแบบพูดน้อยที่สุดจะแบบไม่แบบโอ้โหระเบิดระเบ้อพรั่งพรูเกินควบคุมแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อาจารย์มันก็จะไม่ทำแบบนั้นนะ ไม่ <laughs> มีใครสามารถหยุดพลังของฉันได้อะไรเงี้ยไม่นะคะก็จะเงียบๆนิดนึงแล้วก็จะพูดช้าลงแล้วก็ จะไม่พูดเต็มที่อะนะคะเพราะว่าถ้าเราเต็มที่เกินไปเนี่ยพลังลบจะออกมาเยอะเกินไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าคนเราเนี่ยถ้ากำลังคิดลบอยู่ว่ารู้สึกไม่ดีใครอยู่อะอย่าเพิ่งพูดอะไรออกมาเพราะว่าอะไรที่เราทำตอนนั้นปุ๊บจะไม่ดีหมดเลยเนาะใครที่รู้สึกกังวลใจนะคะอาจจะเป็นกังวลใจเรื่องโรงเรื่องศาลเรื่องที่ทำงานเรื่องคนเรื่องเงินความกังวลใจตรงนี้ให้คุณรู้ไว้เลยนะ ว่าในขณะที่คุณกำลังรู้สึกอารมณ์ไม่ดีอ่ะ คุณคิดอะไรมันก็ไม่ดี คุณพูดอะไรมันก็ไม่ดีคุณทำอะไรมันก็ไม่ดีเพราะว่ามันมาจากสารตั้งต้นของอารมณ์ที่ไม่ดีอารมณ์อกุศลแต่พอคุณบอกว่าอ่ะในเมื่อฉันแบบปรับให้เป็นอารมณ์ดีด้าทันทีไม่ได้ทำความสงบให้เกิดขึ้นค่ะความสงบคือบ่อเกิดแห่งปัญญาความสงบคือบ่อเกิดแห่งปัญญาบางทีเราก็ทำความสงบให้มันเกิดขึ้นจากข้างในตัวเรานะพอเราทำความสงบปุ๊บเนี่ยคุณจะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมีคลื่นความสุขเบาๆเนี่ยเกิดขึ้นภายในใจของเรานั่นแหละค่ะคุณสามารถสร้างคลื่นความสุขของเราเองได้คลื่นความสุขคลื่นความสำเร็จตรงนี้มันจะสามารถเกิดขึ้นได้กับตัวเราเมื่อเราตั้งใจที่จะให้มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาที่เราหงุดหงิดอารมณ์เสียคุยให้น้อยลงเพราะว่าอะไรยิ่งคุยยิ่งเป็นการปลุกกระตุ้นอารมณ์ด้านไม่ดีให้โกรธขึ้นใช่ไหมคะแต่คราวนี้ปรับใหม่นะว่าขอบคุณนะฉันรู้สึกมีความสุขขนาดนี้ฉันรู้สึกอารมณ์ดีฉันรู้สึกมีความสุขเวลาที่คุณบอกว่าฉันรู้สึกอารมณ์ดีฉันรู้สึกมีความสุขเชื่อไหมบรรยากาศทั้งหมดจะเปลี่ยนเลยนะแล้วเงินก็เข้ามาด้วย ความสุขเข้ามาด้วยความรักเข้ามาด้วยเพราะอะไรคะเพราะว่าพลังกุศลเนี่ยมันจะไปดึงดูดสิ่งที่เป็นกุศลเข้ามาในชีวิตเช่นคนดีเงินก้อนโตโชคลาภความรักหน้าที่การงานเข้ามา อารมณ์อกุศลไม่สามารถดึงดูดสิ่งที่ดีเพื่อคุณได้เลยก็จะดึงดูดคนกวนประสาทเข้ามาถูกปฏิเสธนะเจอเหตุการณ์ที่ไม่เป็นมงคลเพราะฉะนั้นเนี่ยวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยถามว่าใครเลือกชีวิตให้กับเราอาจารย์เปิ้ลบอกได้เลยว่าหมอดูที่แม่นยำที่สุดคือตัวเรา เพราะฉะนั้นวันนี้ปรับวิธีการคิดนะคะวันนี้เราดูดวงให้ตัวเองหรือยังโอ้ถ้าให้อาจารย์เปิ้ลดูดวงให้ตัวเองนะพี่นิสาพี่สุธีนะวันนี้เงินเข้า วันนี้มีแต่สิ่งที่ดีๆวันนี้เจอโชคลาภวันนี้ทำยอดขายได้ วันนี้มีแต่สิ่งที่ดีนะบ้านใหม่รถใหม่ผัวใหม่เมียใหม่ชีวิตใหม่ลูกใหม่เกิดขึ้นทันทีเราต้องดูดวงให้ตัวเองนะคะเราสามารถดูดวงให้ตัวเองได้เลยนะคะไม่ต้องไปให้ใครดูลายมือให้นะคะเราดูให้ตัวเองได้เลยเพราะว่าอารมณ์ที่ดีของเราความสุขของเรามันจะไปดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตแบบอัตโนมัติแบบได้ผลสุดๆไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ คนที่สามารถสร้างดวงชะตาให้คุณได้ทำให้คุณดวงดีได้ทำให้ทุกอย่างผ่านสบายได้มาจาก3เคล็ดลับนี้เคล็ดลับที่1ให้ความรู้สึกดีนำทางคุณไปหาสิ่งที่ดี 2นะคะเชื่อว่าชีวิตผ่านสบายในทุกเรื่องพอเวลาที่คุณเชื่อว่าชีวิตผ่านสบายทุกเรื่องทุกเรื่องในชีวิตจะผ่านสบายหมดเลยนะคะสุดท้ายข้อที่3นะคะความสุขต้นกำเนิดความสุขจะทำให้เป็นปฏิกิริยาเร่งให้ความสำเร็จเกิดขึ้นเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับการกักเก็บพลังความสุขของคุณเอาไว้ความสุขบอกว่าอาจารย์เปิ้ลวันนี้พี่เครียดมากเลยนะแต่เมื่อวานพี่มีความสุขแล้วนะไม่ได้ความสุขเป็นเรื่องของ present เป็นเรื่องของ present now คือเรื่องปัจจุบันค่ะในรูปแบบปัจจุบันเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีความสุขตอนนี้แล้วทำยังไงจะมีความสุขในเมื่อตอนนี้ฉันไม่มีความสุขเพราะฉันยังไม่สมหวัง ร้องเพลงดูละครปลูกต้นไม้บิ้วใจเราเนี่ยให้มันอยู่ในฝั่งกุศลให้ได้คุณถึงจะเจอโชคลาภวาสนาบารมีดวงดีโชคดีเจอสิ่งปาฏิหาริย์เกิดขึ้นบางคนอาจจะติดเพดานการเงินบอกว่าโอ้อาจารย์เปิ้ลบอกว่าจะมีเงิน10ล้าน100ล้านพันล้านเนี่ยนะจะมีมาจากตรงไหนก็มีมาจากที่เราเนี่ยไม่ได้ทำงานให้บริษัทไม่ได้ขายของเพื่อตัวเองแต่เรากำลังทำให้โลกนี้ขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ที่ดีของเรานั่นเองถามว่าวันนี้อาจารย์เปิ้ลทำงานให้บริษัทบ้านสายสวรรค์หรือไม่มันก็ถือว่าใช่แต่ถามว่าอาจารย์เปิ้ลอยู่ภายใต้อำนาจสูงสุดนั่นคืออาจารย์เปิ้ลกำลังทำงานเพื่อโลกใบนี้อยู่อย่างไลฟ์วันนี้ก็เป็นไลฟ์ฟรีไม่ได้มีใครให้อะไรอาจารย์เปิ้ลแต่ถ้าคุณมีน้ำใจจะเลี้ยงกาแฟอาจารย์เปิ้ลก็ได้เช่นเดียวกันแล้วอาจารย์เปิ้ลไม่บังคับด้วยเพราะอาจารย์เปิ้ลไม่ชอบให้ใครบังคับอาจารย์เปิ้ลนะคะอาจารย์เปิ้ลบังคับใครค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เปิ้ลทำถามว่าทำเพื่อใครทำเพื่อโลกบางวันนะอาจารย์เปิ้ลไลฟ์เนี่ยมันมากดุเดือดเผ็ดมันมากแบบไลฟ์มันมากนะคะปรากฏว่าก็ไม่ได้มีใครให้อะไรอาจารย์เปิ้ลนะแล้วอาจารย์เปิ้ลทำไมไม่เลิกทำเพราะมันคือปณิธานว่าเรากำลังทำงานเพื่อโลกแล้วโลกก็จะจ่ายตังค์เรามานะแค่นั้นเองเราไม่ได้ให้บริษัทจ่ายตังค์มาเพราะฉะนั้นพอเราบอกว่าเราทำงานเพื่อโลกนะเราจะเป็นพนักงานที่ดีที่สุดเราจะเป็นแม่ค้าที่น่ารักที่สุดเราจะเป็นครูที่น่ารักที่สุดเนี่ยเงินเนี่ยมันพยายามจะเข้ามาหาคุณทุกช่องทางค่ะนั่นเรียกว่าเงินไม่มีเหตุผลนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราแบบไปตั้งสเปคกับเงินมากเกินไปว่าฉันต้องมีเหตุผลนะพอพูดถึงเรื่องการหาเงินปุ๊บสิ่งที่คุณคิดคือ ทำไงจะมีเงิน จะลงทุนทำอะไรจะไปทำอะไรแบบนี้ทันทีเลยอย่างเช่นคอร์สมีเงินใช้ตลอดชีวิตว่า พอเรียนจบแล้วอะทำอาชีพอะไรเหรอมีเงินใช้ตลอดชีวิต ถ้าคุณรู้ว่าอาชีพนั้นจะทำให้มีเงินใช้ตลอดชีวิตทุกคนในคอร์สอาจารย์เปิ้ลที่เข้าคอร์สมีเงินใช้ตลอดชีวิตเนี่ย11 11ก็ต้องไปทำอาชีพเดียวกันหมดสิแต่ไม่ใช่การมีเงินใช้ตลอดชีวิตคือการที่อนุญาตให้เงินเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาหาเราทุกทิศทางนั่นเองเงินฟ้าประทานเงินโชคดีเคยไหมคะที่แบบว่าเอาตังใส่กระเป๋ากางเกงไว้แล้วลืมไปซักผ้าเอ๊ะไหนควักล้วงดูซิในกระเป๋ามีเท่าไหร่อู้ตายแล้วดีใจมากเจอเงิน1,000 บาทเงินฟ้าประทานจะมาในรูปแบบสิ่งที่เราเซอร์ไพรส์หรือว่ามีคนให้ตังเรามีเหตุที่เราทำนานแล้วแล้วมันเพิ่งให้ดอกให้ผลนั่นแหละค่ะถ้าคุณไม่ดึงดูดมาของพวกนั้นจะถูกฝังกลบแล้วก็ลืมทั้งที่จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ดวงดีเรื่องเงินมากนะใครที่เจออาจารย์เปิ้ลโชคดีดวงดีมีเงินเข้ากันทุกคนนะคะใครอยากโชคดีมีเงินเข้าขอหัวใจรัวๆค่ะใครอยากโชคดีมีเงินเข้ากดแชร์คนละ1แชร์แชร์ละ1ล้านวันนี้ใครเขียนคอมเมนต์โปรแกรมจิตใต้สำนึกเยอะที่สุดคนนั้นชนะเลิศนะคะไลฟ์นี้เป็นไลฟ์สั้นเป็นไลฟ์คุณภาพนะคะเพราะฉะนั้นเตรียมตัวรับคำศัพท์ในการปลดล็อกเรื่องของการเงินโดยการใช้พลัง self talk สั่งลงจิตใต้สำนึกนะคะขอบคุณนะฉันได้รับเงิน10ล้านบาทเรียบร้อยแล้วขอบคุณนะฉันรู้สึกขอบคุณเงิน20ล้านบาทในบัญชีของฉันในขณะนี้ขอบคุณนะฉันมีคนรักที่แสนดีและอบอุ่นเรียบร้อยแล้วขอบคุณนะฉันเป็นที่รักของทุกคนขอบคุณนะฉันรักงานของฉันงานฉันสบายได้เงินเยอะแล้วมีความสุขขอบคุณนะฉันอยู่ในร่างกายที่แข็งแรงขอบคุณนะชีวิตฉันดีทุกวันเจริญทุกวันขอบคุณนะทุกสิ่งในชีวิตของฉันได้มาง่ายดายรวดเร็วแล้วก็ฟรีเขียนทันไหมคะใครเขียนทันนะคะประโยคละ1ล้านเลยนะคะคอนเทนต์ของอาจารย์เปิ้ลเนี่ยส่งต่อให้กับคุณนะคะถ้าคุณไม่เขียนถ้าคุณไม่พูดถ้าคุณไม่คิดถ้าคุณไม่พิมพ์มันจะลืมค่ะ <laughs> พออาจารย์เปิ้ลปิดกล้องปุ๊บลืมเลยเพราะฉะนั้นเขียนทันเขียนแล้วกด enter ส่งเลยนะคะเพื่อให้คนอื่นเนี่ยมาอ่านข้อความดีๆจากคุณถือว่าคุณเนี่ยทำบุญธรรมทานร่วมกับอาจารย์เปิ้ลนะคะเพราะว่าไลฟ์ของอาจารย์เปิ้ลเนี่ยก็เป็นไลฟ์ธรรมทานใครที่อยากตายต้องอยากอยู่คนอยู่ต้องมีชีวิตที่ดีขึ้นมีหนี้ก็ต้องหมดหนี้สมหวังในความรักการเงินสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดโปร่งโล่งสบายทุกมิติมีความปลอดภัยสูงสุดสามารถเข้าถึงทางกลับบ้านได้นะในระดับอนุบาลเนาะศีลสมาธิปัญญาถึงพระนิพพานในอนาคตการใกล้ถึงคือค่อยๆขยับเข้ามาจากห่างๆนะคะจากไปใกล้โลกแบบ ทวนกระแสโลกเข้าไปสู่จุดที่ไม่มีอะไรนั้นที่เรียกว่าอนัตตาไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีรูปไม่มีนามนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มาจากเริ่มต้นที่เราเนี่ยต้องปลดล็อกตัวเองกันว่าพลานุภาพของอำนาจจิตเนี่ยทำให้คุณมีอะไรก็ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าได้คิดไม่ดีเกี่ยวกับตัวเองเด็ดขาดนะคะความสงบคือบ่อเกิดแห่งปัญญานะเงินเข้าเรียบร้อยแล้ว สำเร็จเรียบร้อยแล้ว โล่งใจผ่านสบายเรียบร้อยแล้วได้รับเรียบร้อยแล้วนี่คือพลังอำนาจที่คุณจะต้องให้กับตัวเองนะคะเป็นไงคะรู้สึกดีมีความสุขไหมเอ่ยให้เขาเรียกว่าให้คะแนนอาจารย์เปิ้ลเท่าไหร่คะให้คะแนนอาจารย์เปิ้ลเท่าไหร่นะใครให้คะแนนอาจารย์เปิ้ลแล้วนะก็เขียนมานะคะว่าให้คะแนนความสุขในเช้านี้100ตัวเอง100คะแนนให้ตัวเองเท่าไหร่ และ100คะแนนให้อาจารย์เปิ้ลเท่าไหร่นะคะเขียนขึ้นมาค่ะใครเขียนคอมเมนต์เยอะที่สุดคนนั้นชนะเลิศอย่าลืมกดแชร์ไลฟ์ real time ขึ้นไปนะคะเพื่อเป็นการแชร์ธรรมทานแบบสังฆทานด้วยนะคะและเช้านี้อาจารย์เปิ้ลอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะที่ได้ทำบุญ315วันทำบุญด้วยกันทุกวันในการถวายภัตตาหารพระสงฆ์นะคะสาธุสาธุสาธุนะคะอนุโมทนาบุญกับเทวดาสายสวรรค์จิตเศรษฐีทุกท่านที่ร่วมทำบุญมานะคะแล้วอาจารย์เปิ้ลก็ขอบคุณกาแฟสำหรับทุกคนที่สนับสนุนกาแฟอาจารย์เปิ้ลมานะคะที่แบงก์กรุงเทพค่ะ 0587056078 ค่ะ 0587056078 ขอบคุณน้ำใจนะคะขอบคุณความรักที่มีให้กันน้ำใจให้ได้โดยไม่ต้องร้องขอนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้คุณสร้างวงจรแห่งการให้คุณก็จะสร้างวงจรแห่งการรับแบบมีที่สิ้นสุดนะคะแล้วเดือนนี้เป็นเดือนพิเศษค่ะใครที่ยังไม่ได้เข้าคอร์สคนเก่งฟ้าประทานนะ17 บทนะคะทรงพลังนะมินิคอร์สนะคะแถมฟรี CD MP3 399 บาทเท่านั้นนะคะทักมาที่ inbox ได้เลยค่ะเรียนรู้นะคะ17 บทนะคะจบ1รอบเท่ากับ1ล้านนะทบทวน10รอบเท่ากับ10ล้านทบทวนไปเรื่อยค่ะคุณจะสังเกตเห็นอาการทางการเงินทางใจของคุณนั้นเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะทักมานะคะคนเก่งฟ้าประทาน899คนเก่งฟ้าประทาน89นะใครเป็นเลขาให้อาจารย์เปิ้ลหน่อยค่ะเขียนว่า F คนเก่งฟ้าประทาน899 F คนเก่งฟ้าประทาน89รีบเข้านะคะรู้ก่อนรวยก่อนรู้ก่อนได้เปรียบการศึกษาแพงมากความไม่รู้แพงกว่าค่ะเดี๋ยวยังไงวันนี้นะอาจารย์เปิ้ลเอาภาพนะคะการแสดงความยินดีกับบัณฑิตเนี่ย มาแบ่งปันมาฝากกันนะคะวันนี้ก็ขอเขาเรียกว่าไลฟ์สั้นๆกระชับให้ความรักให้ความสุขกันประมาณนี้นะคะหวังว่าจะได้ประโยชน์จากข้อความที่อาจารย์เปิ้ลได้ให้ไปนะคะรักค่ะส่งรักส่งกอดขอบคุณกาแฟโมทนาบุญกับทุกบุญเจอกันในคอร์สคนเก่งฟ้าประทานนะคะอีกคอร์สหนึ่งควรจะมีก่อนปีใหม่นะคะชื่อว่าคอร์สมีเงินใช้ตลอดชีวิต 11 11 ค่ะ 1,111 บาทนะคะกับ 11 บททรงพลังพุ่งตรงเร็วแรงแน่นอนนะคะส่วนใครไม่มีพื้นฐานอะไรเลย อาจารย์ว่ามีคอร์สพื้นฐานนะเปิดเมื่อปี 60 นะคะคอร์สนี้มีคนอยู่ในนั้นประมาณ 2-3 พันคนนะคะกรุณาเข้าไปเรียนรู้เพื่อให้รู้จักจิตวิญญาณของตัวเองรู้จักพลังของตัวเองในการปลดล็อกศักยภาพในการโปรแกรมจิตใต้สำนึกนะคะ999 ปลุกเทพีนำโชคในตัวคุณ 999 ปลดล็อกอำนาจจิตทักมาที่ inbox นะคะแล้วพบกันในคอร์สเรียนค่ะบ๊ายบาย Love you พบกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะสวัสดีค่ะ